สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการแบ่งประเภทของหุ้นครับ ซึ่งที่มาที่ไปของคลิปนี้มันก็เป็นเพราะว่าทันเวลาที่ทันไปคุยกับลูกค้าเนอะทันก็บังเอิญเจอลูกค้าหลายท่านถามว่าแบบเนี่ยเขาลงหุ้น สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัว พอร์ตเขากระจายความเสี่ยงดีหรือยัง แล้วก็มั่นคงดีหรือยัง ซึ่งมันค่อนข้างตอบยากนะครับ แต่ว่าให้เรามาดูที่สัดส่วนของหุ้นว่าเราลงทุนหุ้นประเภทไหนไปบ้างน่าจะดีกว่า นี่เป็นหนึ่งในวิธีในการแบ่งประเภทของหุ้นนะครับ ซึ่งในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมากมายเลยว่าจะแบ่งกันแบบไหน แบ่งตามคนดัง แบ่งกันเองหรืออะไรเงี้ยก็ตาม วันนี้ทันมาเสนอ หก ประเภทหุ้นที่ทันเห็นว่าแบ่งแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ประเภทที่หนึ่ง หุ้นชั้นดีครับ หรือเพื่อพูดเป็นภาษาที่นักลงทุนทั่วไปเขาเข้าใจก็คือหุ้น บลูชิพ นั่นเอง ถามว่าหุ้น บลูชิพ คืออะไร ก็คือหุ้นที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เป็นที่รู้จัก เป็นบริษัทดัง มีมูลค่าการตลาดค่อนข้างสูงนะครับ ก็พูดไปใครก็รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วหุ้นพวกนี้มักจะมีรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคง เสถียร ก็มีการเติบโตบ้าง หรือว่ามีการหดตัวบ้างตามสภาวะเศรษฐกิจแต่ไม่มากนะครับ ซึ่งหุ้นกลุ่มพวกนี้โดยมากมักจะยังทำกำไรได้แม้กระทั่งเศรษฐกิจค่อนข้างซบเซานะครับ หุ้นชั้นดีเหล่านี้เป็นที่ต้องการอย่างมากเลยนะครับ ในแง่ของนักลงทุนสถาบัน หรือนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่ แต่นักลงทุนรายย่อยกลับค่อนข้างที่จะมองข้ามหุ้นเหล่านี้ไป เนื่องด้วยความที่เป็นหุ้นตัวใหญ่เนี่ยโดยมากแล้วมักจะมีราคาต่อหุ้นค่อนข้างสูงครับ มันก็เลยทำให้นักลงทุนรายย่อยหลายคนรู้สึกว่าโอ้ยหุ้นแพงจังเลย ฉันไม่อยากจะซื้อเพราะว่าการที่ซื้อเนี่ยต้องใช้เงินก้อนอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าหุ้นกลุ่มนี้เป็นหุ้นที่ดีมากๆ การเติบโตเป็นไปได้อย่างมั่นคง แล้วก็เติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นชั้นดีเนาะ ก็สามารถทำกำไรได้ แต่อาจจะไม่ได้เร็วหรือทำกำไรได้เยอะๆ เหมือนหุ้นบางประเภทที่เป็นที่ต้องการในตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนหุ้นกลุ่มนี้เนี่ย เราก็จะค่อนข้างสบายใจว่ามีความมั่นคงสูง สามารถเติบโตไปกับพอร์ตได้ และก็ถือในระยะยาวได้นะครับ นี่ก็คือหุ้นตัวแรกก็คือหุ้นชั้นดีนั่นเอง หุ้นที่สองครับก็คือประเภทหุ้น growth stock หรือหุ้นเติบโตได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง โดยมากแล้วนะครับมักจะเป็นหุ้นของบริษัทที่อยู่ในช่วงอาจเป็นขนาดค่อนข้างเล็ก อยู่ในช่วงที่มีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ สามารถทำกำไรได้เยอะ และทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง โดยมากแล้วเรามักจะมองว่าเขามีโอกาสที่จะทำกำไรในระดับสูงต่อไปได้ในอีกระยะเวลาหนึ่ง อย่างเช่นอาจจะ หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีนะครับ จะทำให้ราคาหุ้นกลุ่มนี้มีการดีดตัวอย่างรุนแรง เพราะว่านักลงทุนมีความคาดหวังนะครับว่าหุ้นประเภทขนาดเล็กพวกนี้ และกำลังอยู่ในช่วงการเติบโตทำให้ราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ หุ้นกลุ่มประเภทนี้มักจะให้เงินปันผลที่ค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่าหลังจากที่ทำกำไรมาได้แล้วเนอะเขาก็นำเงินกลับไปลงทุนในโปรเจกต์ของเขา หรือว่าในการลงทุนเพิ่มเติมของเขาต่อไปนะครับทำให้หุ้นมีความสามารถในการทำกำไรสูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง หุ้นกลุ่มประเภทนี้ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสามารถซื้อได้ในช่วงแรกนะครับ ก็จะได้กำไรค่อนข้างมหาศาล แต่ถ้าเกิดว่ามันซื้อตามทีหลังที่ราคาหุ้นมีการปรับตัวสูงมากมากๆแล้วเนี่ยครับ ก็ต้องมาดูกันดีๆนะครับว่าหุ้นกลุ่มนี้ยังทำกำไรต่อไปได้ไหม เพราะถ้าเกิดว่าทำกำไรต่อไปไม่ได้แล้ว เล่นอยู่บนความคาดหวัง มันจะทำให้หุ้นตัวกลุ่มพวกนี้ปรับราคาลงอย่างรุนแรงนะครับ ก็ระวังไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับหุ้นที่มีการเติบโตสูงก็อาจจะต้องติดตามข่าวเป็นระยะระยะ และก็ดูไว้ว่าอย่าให้มีสัดส่วนมากเกินไปในพอร์ตที่ต้องการความเสถียรนะครับ หุ้นกลุ่มที่สาม หุ้นตั้งรับหรือหุ้น Defensive ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นหุ้นประเภทตั้งรับก็คือหุ้นที่มีการผันผวนหรือแปรผันน้อยเมื่อเทียบกับตลาดนะครับ อย่างเช่นสมมติถ้าเกิดเศรษฐกิจซบเซาหนัก หุ้นกลุ่มนี้ก็จะปรับตัวลงน้อย หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าหุ้นปรับตัวสูงขึ้น อย่างเช่นเศรษฐกิจบูม หุ้นกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมากเท่าหุ้นกลุ่มประเภทอื่น แต่มีความมั่นคงค่อนข้างสูงครับ หุ้นกลุ่มพวกนี้มักจะเป็นหุ้นที่เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่อย่างเสมอนะครับ ไม่ได้หมายถึงตัวหุ้นนะ หมายถึงตัวธุรกิจ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ อย่างเช่นกลุ่มสาธารณูปโภคต่างๆ คนเราเนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีจะไม่ดีก็คงต้องใช้ไฟเนาะ ก็คงต้องใช้น้ำ อ่า เราก็คงต้องอาบน้ำกันเหมือนเดิม หรือแม้กระทั่งหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลก็ตามนะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี หากคุณป่วย คุณก็ยังจะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ นี่คือหุ้นกลุ่ม Defensive ถ้าเกิดว่ามีไว้ในพอร์ตบ้างก็จะดีนะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้มักจะให้ปันผลที่ค่อนข้างต่อเนื่อง และก็มีความผันผวนค่อนข้างน้อย สามารถลงทุนได้ไม่ได้เสี่ยงมากนักนะครับ ก็เป็นหุ้นกลุ่มประเภทที่สาม ประเภทที่สี่ ก็คือหุ้นปันผลหรือว่า Dividend Stock ครับ มันแตกต่างกันยังไงล่ะ มันค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกับหุ้น Defensive ผสมกับหุ้นชั้นดีอยู่ในระดับหนึ่งครับ อ่ะ อธิบายยังไงดี อธิบายแบบนี้ดีกว่า หุ้นปันผลเนี่ยหลักๆก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่ามันมีการปันผล เพราะฉะนั้นหุ้นพวกนี้มักจะปันผลค่อนข้างสูงครับ เวลาดูหุ้นกลุ่มพวกนี้ดูยังไง หุ้นกลุ่มพวกนี้นะครับ มีรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงมากครับ โดยมากแล้วมักอาจจะเป็นค่าเช่าหรืออะไรก็ตามที่เขามีรายได้ที่มั่นคง แน่นอน เติบโตอาจจะเติบโตบ้างนิดหน่อย หรือเวลาเติบโตน้อยลงก็เติบโตน้อยลงนิดหน่อย คือมีความมั่นคงทางรายได้ค่อนข้างสูง และไม่ค่อยที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเลยทำให้เขาสามารถนำกำไรที่ได้มาอย่างต่อเนื่องนั้น จ่ายคืนเป็นปันผลให้กับนักลงทุนได้ในจำนวนที่มากและต่อเนื่องนั่นเอง หุ้นกลุ่มพวกนี้ถูกซื้อโดยกลุ่มคนที่ต้องการเงินปันผลอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นคนที่อาจจะต้องการความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นที่น้อยหน่อยนะครับ ก็สามารถดูหุ้นกลุ่มปันผลพวกนี้ได้นะครับ เป็นหุ้นหนึ่งตัวที่ทางเราก็แนะนำเหมือนกันให้มีติดพอร์ตเอาไว้ครับ ห้า หุ้นกลุ่มวัฏจักรหรือหุ้นกลุ่ม Cyclical Play นั่นเอง หุ้นวัฏจักรเนี่ยครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันทั้งมาแล้วก็ไปเป็นวัฏจักรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหุ้นกลุ่มพวกนี้โดยมากแล้วจะเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจครับ เมื่อเศรษฐกิจดีหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็จะดี เศรษฐกิจแย่หุ้นกลุ่มพวกนี้ก็จะแย่ เพราะฉะนั้นแล้วความสำคัญของการซื้อขายหรือว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้นั่นก็คือจังหวะในการเข้าซื้อเข้าขายเข้าลงทุนนั่นเอง เพราะว่ามันมาเป็นรอบๆมานะครับ ซึ่งหุ้นกลุ่มพวกนี้โดยมากแล้วเวลาที่เศรษฐกิจดีก็จะกำไรสูง ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเกิดการซบเซาหรือว่าถดถอยเกิดขึ้นหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็จะขาดทุนค่อนข้างมากนะครับ โดยมากแล้วหุ้นกลุ่มพวกนี้มักจะอ้างอิงกับสินค้าโภคภัณฑ์ หรืออ้างอิงกับอะไรสักอย่างที่เป็นราคาตลาดของโลกนะครับ เพราะว่าเขาควบคุมราคาเองไม่ได้ ก็เลยจะขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจของโลก ถ้ามันมีราคาอ้างอิง มันก็ทำให้กลุ่มพวกนี้ดีขึ้นหรือแย่ลงตามราคาตลาดนั่นเอง อย่างเช่น ราคาน้ำมันโลกก็จะทำให้หุ้นกลุ่มน้ำมันทั้งดีขึ้นและแย่ลง ราคาปิโตรเคมี ราคาถ่านหิน หรือแม้กระทั่งดัชนีค่าระวางเรือต่างๆนะครับ ที่เป็นดัชนีค่าระวางเรือสูงขึ้น หุ้นกลุ่มเรือก็จะขึ้นนั่นเอง หุ้นกลุ่มพวกนี้เป็นหุ้นที่ต้องอาศัยความรู้อย่างมากในการลงทุนนะครับ เพราะว่ามันจะมีรอบในการลงทุนของมัน เพราะนั้นอย่าลืมติดตามข่าวสาร และศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจและราคาตลาดสินค้าอ้างอิง ที่เขาอ้างอิงในตลาดโลกก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ หุ้นกลุ่มที่ หก หุ้นกลุ่มสุดท้ายที่เรานำมาพูดถึงครับ แต่ว่าเป็นหุ้นกลุ่มที่โดยมากแล้วในตลาดรายย่อยเนี่ยจะถูกเล่นกันอย่างมหาศาล นั่นก็คือหุ้นกลุ่มเก็งกำไรหรือ Speculative นั่นเอง หุ้นเก็งกำไรโดยมากแล้วนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการเก็งกำไรเนอะ เพราะฉะนั้นจะต้องการลงทุนในระยะเวลาอันสั้นครับ ซึ่งหุ้นกลุ่มพวกนี้โดยมากมักจะมีการทำกำไรที่ไม่มั่นคง ไม่แน่นอน กำไรบ้าง ไม่กำไรบ้าง ทำให้หุ้นกลุ่มพวกนี้มีราคาหุ้นที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงมากเลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนหุ้นกลุ่มพวกนี้โดยมากก็จะมักมองที่ราคาเป็นหลักว่าโอเค ราคาหุ้นถูกแล้ว หรือมันเพิ่งแบบได้รับข่าวเสียมาให้รีบซื้อ ถ้ามันกลับตัวนะ เราจะรีบขายทิ้งเพื่อทำกำไรในระยะเวลาอันสั้น หุ้นกลุ่มพวกนี้เลยถูกเล่นกันอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการลงทุนหุ้นกลุ่มพวกนี้อาจจะต้องติดตามข่าวสารของหุ้นที่ท่านลงเป็นระยะระยะนะครับว่าตอนนี้จังหวะนี้ราคาหุ้นมันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นปรับตัวลงไหมจากข่าวที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการก็ดี เพราะบางที่ไตรมาสหนึ่งกำไรไตรมาสหนึ่งขาดทุนเลยก็มีเหมือนกัน หรือถ้าเกิดว่าใครที่สามารถทำได้อย่าลืมศึกษาเรื่องของการใช้สถิติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเทคนิคนะครับสำหรับการลงทุนหุ้นกลุ่มพวกนี้ หุ้นกลุ่มพวกนี้เป็นที่ต้องตาของรายย่อยอยู่มาก แต่ก็ต้องระวังนะครับในการลงทุน ถ้าเกิดว่าต้องการลงทุนระยะยาวก็แนะนำว่าให้มีหุ้นกลุ่มพวกนี้น้อยหน่อยจะดีกว่าครับ แล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ หก ประเภทหุ้นที่ทาง Cashury ของเราได้นำมานำเสนอนะครับ ขอเตือนไว้อีกครั้งนะครับว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัว และเป็นข้อมูลอ้างอิงในอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่เยอะแยะมากมาย ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีการแบ่งประเภทได้เหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ขอแค่แนะนำเป็นข้อมูลไว้ให้สำหรับพิจารณาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมและอย่าลืมนะครับ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุนมากๆครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.